ปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมนับว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจและร่วมมือกันในการคิดค้นวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น การกำจัดขยะอินทรีย์ที่เกิดขึ้นจากการผลิตพืชอาหาร เช่น เศษอาหาร เศษพืชผักและผลไม้อย่างไม่ถูกวิธี ทำให้เกิดปัญหาของมลพิษทางน้ำและกลิ่น ปัญหาขยะล้นเมือง ปัญหาโลกร้อนที่นับวันเริ่มทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบกับคนทั้งโลก การแก้ปัญหาขยะอินทรีย์ที่เหลือใช้ให้กลับมาเป็นประโยชน์ และกำลังเป็นที่สนใจในปัจจุบัน โดยการใช้ไส้เดือนดินกำจัดขยะดังกล่าว และผลิตเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน และปุ๋ยน้ำไส้เดือนดิน เพื่อใช้ในภาคการเกษตร โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
สำหรับโครงการที่นำไส้เดือนดินมาใช้กำจัดขยะอินทรีย์นะครับและเพื่อผลิตปุ๋ยหมักเนี่ยเริ่มต้นมาจริงๆแล้วก็จะประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับในช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่นี่มีปัญหาเรื่องขยะล้นเมืองครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราก็พบว่าปริมาณขยะที่มีมากๆและขยะขยะที่มีปัญหาคือพวกเศษอาหารเศษผักเศษผลไม้เนี่ยถ้าจัดการไม่ดีจะมีกลิ่นนะครับมีแมลงสาบมีหนูมีสัตว์ต่างๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับมูลนิธิโครงการหลวงในช่วงนั้นเนี่ยก็ให้ทุนวิจัยนะครับศึกษาว่าทำยังไงมันถึงจะหมดเร็วนะครับขยะหมดเร็วแล้วก็เอาขยะเนี้ยที่เหม็นๆที่เอาไปกองแบบทำปุ๋ยหมักทั่วไปไม่ได้เนี่ยเอากลับมาใช้ในพื้นที่ของมูลนิธิโครงการหลวงได้ด้วยนะครับ
การใช้ไส้เดือนดินในการกำจัดขยะอินทรีย์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยการคิดค้นของ ดอกเตอร์อานัทตันโช สามารถที่จะแก้ปัญหาและใช้ขยะอินทรีย์ให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกร โดยมูลนิธิโครงการหลวงได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานและขยายผลไปยังพื้นที่ส่งเสริมของโครงการหลวง
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะคะมีจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับและสนับสนุนงานโครงการหลวงนะคะทั้งในส่วนของงานวิจัยพัฒนาและขยายผลองค์ความรู้โครงการหลวงไปสู่พื้นที่สูงอื่นๆของประเทศนะคะสำหรับงานวิจัยของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนั้นโดยเป้าหมายก็คือจะต้องสนับสนุนเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นที่สูงซึ่งวิธีการนั้นก็คือเราจะต้องทำการพัฒนาเพื่อก่อให้เกิดความสมดุลทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนบนพื้นที่สูงนะคะซึ่งถ้าหากทั้งสามส่วนนี้สามารถทำได้ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ เรื่องของไส้เดือนดินเนี่ยเป็นเทคโนโลยีโครงการหลวงที่เราคิดว่าประสบผลสำเร็จ แล้วก็สามารถทำได้ในพื้นที่โครงการหลวง เนื่องจากทางดร.อานัทตันโช ซึ่งเป็นอาจารย์จากมหาลัยแม่โจ้นะคะ ซึ่งก็ได้เป็นอาสาสมัครมาทำให้โครงการหลวงทำการคัดเลือกไส้เดือน ในพื้นที่โครงการหลวงประมาณ สองถึงสาม พื้นที่เนี่ย แล้วก็ได้เป็นไส้เดือนที่ดี แล้วก็สามารถย่อยเศษอาหาร แล้วก็พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ย ได้ แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้ก็ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ไม่เฉพาะในพื้นที่โครงการหลวงนะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะสามารถเพิ่มผลผลิตของคนบนดอยได้ เราก็จึงเอาองค์ความรู้อันนี้มาทดสอบ แล้วก็ปรับใช้ประโยชน์ในพื้นที่ขยายผลโครงการหลวงนะคะ
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ได้ทำการศึกษา วิจัย และพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีการใช้ไส้เดือนดิน เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ และผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน และปุ๋ยน้ำไส้เดือนดิน เพื่อเพิ่มผลผลิต และลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร ให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวง เป็นเวลา สี่ ปีเต็ม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
จากผลความสำเร็จของเทคโนโลยีโครงการหลวง โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานัทตันโช ที่เป็นผู้ได้เริ่มการนำ ไส้เดือนดินมาใช้เพื่อการกำจัดขยะอินทรีย์ และการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ได้ขยายผลความสำเร็จของโครงการหลวง โดยนำไส้เดือนดิน ไปขยายสู่พื้นที่ขยายผลอื่นๆทั่วประเทศเป็นจำนวน ยี่สิบสี่ พื้นที่ รวมทั้ง พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขาจำนวน แปด พื้นที่ ซึ่งผล จากการดำเนินงาน สี่ ปีที่ผ่านมา พบว่าเกษตรกรให้ผลในการยอมรับเทคโนโลยี
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีดังกล่าว จึงได้ทำการศึกษา ทดสอบ วิจัย และพัฒนาต่อยอด ซึ่งได้ดำเนินงานภายใต้การดำเนินงานของโครงการทดสอบเทคโนโลยีโครงการหลวง ในพื้นที่ขยายผลโครงการหลวงมาเป็นระยะเวลา สี่ ปีแล้ว และสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ไปสู่เกษตรกรบนพื้นที่สูงทั้งเกษตรกรในพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวง และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง หรือสสช รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า พื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบเปรียบเทียบสายพันธุ์ไส้เดือนดิน ระหว่างพันธุ์แนะนำจากโครงการหลวง กับพันธุ์ในท้องถิ่น ในด้านประสิทธิภาพการกำจัดขยะอินทรีย์ และศักยภาพในการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดินและศึกษาอัตราการขยายพันธุ์ของไส้เดือนดินสีแดง หรือที่เรียกว่าขี้ตาแร่ โดยมีวิธีการวิจัยดังนี้ หนึ่ง การทดสอบเปรียบเทียบสายพันธุ์ไส้เดือนดินในพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวง เจ็ด พื้นที่ ได้แก่ โครงการขยายผลโครงการหลวงห้วยเขย่ง คลองลาน โป่งคำ ห้วยเป้า ศพเมย ปางยาง และศพโค้ง โดยการเก็บตัวอย่างไส้เดือนดินในพื้นที่นำมาเลี้ยง และเปรียบเทียบกับไส้เดือนที่นำมาจากโครงการหลวง และทำการบันทึกข้อมูลปริมาณการแพร่พันธุ์ของไส้เดือนดิน อัตราการย่อยสลายขยะอินทรีย์ และปริมาณปุ๋ย และปุ๋ยน้ำหมักที่ได้ สอง การศึกษาอัตราการขยายพันธุ์ และการย่อยสลายขยะอินทรีย์ของไส้เดือนดินสีแดง หรือขี้ตาแร่ โดยดำเนินการทดสอบในพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวง ห้า พื้นที่ ได้แก่ ห้วยเขย่ง คลองลาน โป่งคำ ห้วยเป้า และศพเมย โดยทำการเลี้ยงไส้เดือนดินในถังพลาสติกทึบ สาม ใบ ปล่อยไส้เดือนดินเริ่มต้นถังละ ยี่สิบห้า ตัว อาหารที่ใช้เลี้ยงคือ ขยะอินทรีย์ สาม ประเภท ได้แก่ เศษผัก เศษผลไม้ และเศษอาหาร บันทึกข้อมูล ปริมาณไส้เดือนดินที่เพิ่มขึ้น ชนิดอาหารที่ให้ในแต่ละครั้ง จำนวนวันที่ไส้เดือนดินสามารถย่อยสลายขยะอินทรีย์จนหมด และปริมาณปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน หรือน้ำหมักมูลไส้เดือนดินที่ได้ ใช้ระยะเวลาในการศึกษา สาม เดือน โดยเก็บผลเมื่อเลี้ยงครบ หนึ่งถึงสอง และ สาม เดือน สาม การทดสอบผลของการใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน และน้ำหมักมูลไส้เดือนดิน ในการเพิ่มผลผลิตพืช ดำเนินการทดสอบในพื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวง ห้า พื้นที่ ได้แก่ ดอยปุย ปางหินฝน แม่จริม วาวี และแม่สามแลบ วางแผนการทดลองแบบ ซี อาร์ ดี แบ่งเป็น ห้า กรรมวิธี กรรมวิธีละ สาม ซ้ำ ได้แก่ หนึ่ง ใช้ใส่ปุ๋ย สอง ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินเท่านั้น สาม ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินร่วมกับปุ๋ยมูลไส้เดือน สี่ ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินร่วมกับขี้วัว และ ห้า ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินร่วมกับปุ๋ยหมัก บันทึกข้อมูลการเจริญเติบโตของพืช ปริมาณผลผลิตที่ได้ และต้นทุนการปลูกพืช ซึ่งสามารถสรุปผลงานวิจัยได้ดังนี้ หนึ่ง การทดสอบเปรียบเทียบสายพันธุ์ไส้เดือนดินในพื้นที่ทั้ง เจ็ด แห่งของไส้เดือนดินสีแดง หรือที่เรียกว่าขี้ตาแร่ ในการกำจัดขยะอินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การศึกษาอัตราการขยายพันธุ์และการย่อยสลายขยะอินทรีย์ของไส้เดือนดินสีแดง หรือขี้ตาแร่ พบว่ามีการขยายปริมาณของไส้เดือนทุกๆหนึ่งเดือน จะเพิ่มปริมาณขึ้นเป็นสองเท่า และสามารถที่จะย่อยสลายขยะอินทรีย์โดยเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงสิบห้า วัน ส่วนปริมาณปุ๋ยที่ได้จะแปรผันขึ้นอยู่กับปริมาณของขยะอินทรีย์ที่ให้ สาม การทดสอบผลของการใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนดินและน้ำหมักมูลไส้เดือนดินในการเพิ่มผลผลิตพืชในระยะหนึ่งเดือนแรก ทำให้พืชผักตอบสนอง มีการเจริญเติบโตและน้ำหนักเพิ่มขึ้น จากผลการวิจัยสามารถตอบสนองการย่อยขยะอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี และส่งผลให้ได้ปุ๋ยมูลไส้เดือน ปุ๋ยน้ำหมักที่เกิดจากฉี่ของไส้เดือน และนำไปประยุกต์ใช้กับพืชผัก ไม้ผลและไม้ดอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในส่วนของ อ่า ไม้ดอกก็คือไปทดสอบกับดอกเบญจมาศนะคะ ก็ใช้ อ่า น้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยไปร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมีก็คือลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็คือใช้ ใช้ตามขั้นตอนเดิมเลย ซึ่งผลปรากฏว่า อ่า ผลผลิตที่ออกมาค่ะ ไม่ต่างกันเลย ทีนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่าน้ำ น้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยจะไปช่วยลดต้นทุน อ่า ในการซื้อปุ๋ยเคมีได้ลงครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะ หลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มตื่นตัวนะคะ เริ่มที่จะเอาน้ำมาขอน้ำหมักมูลไส้เดือนจากสำนักงาน อ่า ไปใช้ทั้งส่วนของปลูกผักปลูกมะเขือปลูกไม้ดอกด้วยนะคะ จากเดิมจากเริ่มต้นแค่ห้ารายเนี่ยก็เพิ่มเป็นสิบราย จากสิบรายก็เพิ่มเป็นทั้งกลุ่ม มีสองกลุ่มที่เอาไปใช้ก็คือกลุ่มผู้ปลูกผักนะคะของตำบลห้วยเขย่งแล้วก็กลุ่มผู้ปลูกดอกไม้
เริ่มต้นการนำไปส่งเสริมชาวบ้านนี่ก็ตอนแรกก็เริ่มจากการให้เขานำไปเลี้ยง แล้วก็เริ่มทำให้เขามาดูที่ศูนย์กันนะฮะ ที่ศูนย์นี้เราจะมีที่เลี้ยงไว้สาธิตไว้แล้วก็ทำแปลงผักสาธิตไว้ฮะทดสอบการ เปรียบเทียบระหว่างการใช้กับไม่ใช้ฮะก็ ก็เริ่มมีเริ่มแรกนี่อาจจะเริ่มที่โรงเรียนนะฮะก็ ชาวบ้านนี่ยังอ่ายังยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะก็เริ่มจากโรงเรียนแล้วก็ให้คุณครูเอาไปไปสอนนักเรียนเลี้ยงก่อนนะครับแล้วก็ ให้ให้ให้ เอาให้ชาวบ้านเอาน้ำน้ำหมักนี่ไปใช้ส่วนมากชาวบ้านจะใช้น้ำนะครับเพราะว่าน้ำน้ำมูลน้ำหมักนี่จะได้ง่ายกว่าแล้วก็ได้ปริมาณที่เยอะกว่าฮะ ตอนนี้ที่ใช้กันเยอะๆก็เป็นผักผักแล้วก็เป็นมะเขือเป็นพริกนะฮะ แล้วก็ มีไม้ผลก็เป็นพวก อ่าพวกส้มมะม่วงแล้วก็ ในนาข้าวอ่ามีทดลองเอาไปทดลองใช้ในนาข้าวโดยการอ่า ใช้ละลายกับน้ำไปนะฮะก็คือแล้วก็มีฉีดพ่นในช่วงที่ อ่าข้าวออกดอกแล้วก็ตอนนี้เราทดสอบในในศูนย์ก็ทดสอบกับอ่า พวก อ่าเป็นพวกมะเขือเป็นผักใบครับผักใบนี่จะได้ผลดีผักใบนะพวกคะน้ากะหล่ำพวก ผักกาดกวางตุ้งอะไรเนี่ยฮะจะได้ผลดี
ก็เราเริ่มทำปลูกดอกไม้นี่มาก็ประมาณ สี่ ปี สี่ ปีแล้วนะคะ ปี ปีแรก สอง ปีแรกเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีอะนะคะ อย่างเดียว แล้วก็พอมาขึ้นปีที่สามเนี่ยค่ะ กลางๆปีที่สามก็ อาจารย์โครงการหลวงอะค่ะ ก็เอาน้ำไส้เดือนมาให้ทดลองใช้ ให้มาทดลองใช้เราทีแรกก็ทดลองหนึ่งโรงเรือนเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นปุ๋ยเคมีอย่างเดียวแล้วก็ปุ๋ยเคมีผสมน้ำไส้เดือนแล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็คือจะเป็นปุ๋ยน้ำไส้เดือนอย่างเดียวเลย ก็ทดลองใช้มาก็ต้นมันก็จะโตต่างกันเลยค่ะดูดูผิดแบบว่าที่ใช้เคมีเนี่ย น้ำไส้เดือนของน้ำไส้เดือนนะต้นลำต้นมันจะโตใหญ่กว่า นะแล้วก็จะสูงกว่า แล้วก็ดอกนะคะดอกออกมานี่ก็จะใหญ่กว่าที่ใช้เคมี และสีสีก็จะเข้มกว่า
พื้นที่โครงการขยายผล โครงการหลวงลุ่มน้ำปิงตอนบนห้วยเป้า ที่ได้นำเอาเทคโนโลยีและผลของการวิจัยมาเผยแพร่สู่เกษตรกร โดยนำไปใช้กับพืชผักหลากหลายชนิด และมีข้อเปรียบเทียบที่แตกต่าง เช่น ทำให้พืชเจริญเติบโต และให้ผลผลิตไวขึ้น
เกษตรกร ในบ้านห้วยเป้า มีการปลูกพืชผักเป็นอาชีพ ซึ่งในการประกอบอาชีพของเกษตรกรมีการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมาก เมื่อ สถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงเข้าไปดำเนินการภายใต้โครงการขยายผลโครงการหลวงได้นำเทคโนโลยีการผลิตน้ำหมักฉี่ไส้เดือนและมูลมูลไส้เดือนเพื่อ ให้เกษตรกร นำไปใช้ในการผลิตพืชผักเช่นถั่วแขกทำให้ผลผลิต ของถั่วแขกเพิ่มขึ้นในรอบการผลิต จากสองปกติสองรอบเป็นสามรอบในการเก็บเกี่ยวทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและมีการลดต้นทุนในการผลิต
พอน้องได้ไปแอวโครงการหลวงห้วยเป้าเนาะ ทีนี้เปิ้นเปิ้นเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเจ้าแล้วทีนี้น้องก็เออลองลองเอาน้ำมูลไส้เดือนเนี่ย เอามาพ่นมะเขือเทศแล้วก็เอาพ่นพืชผักสวนครัวที่ในสวน ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น พอมันดีขึ้นก็ เรารู้สึกว่าเออเราบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีที่มาพ่นทางใบก็จะใช้ไอ้น้ำมูลไส้เดือนเนี่ยพ่นตลอดเลยเจ้าก็รู้สึกว่าดีพอดีแล้วก็อืมเราน่าจะลองเลี้ยงพอเนาะเพราะว่าเวลาเราไปขอเปิ้นเริงๆก็รู้สึกเกรงใจเปิ้นเนี่ยเจ้า ก็เลยไปดูแล้วก็ ทางโครงการหลวงเปิ้นก็แนะนำมาว่าเออ ต้องเอามาเลี้ยงพอเนาะแล้วน้องก็ไปซื้อต่อซื้ออย่างมา แล้วก็ ไปหามูลไส้เดือนแล้วก็อย่างที่เปิ้นสอนมาว่าเฮ้อเอาอย่างมาเป็นอาหารของมันนี่เนาะ น้องก็มาลองลองเลี้ยงพอนี่ก็ได้ประมาณสักสองเดือนแล้วเจ้าก็รู้สึกว่าเออ มันมันก็ดีอะนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน มันน่าจะดีกว่าที่เราไปซื้อเคมีมาใช้อะเจ้า
หลายพื้นที่ได้นำปุ๋ยน้ำหมักที่ได้จากฉี่ไส้เดือนดินไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรจนเป็นที่รู้จักและยอมรับเทคโนโลยีที่เกิดจากไส้เดือนดินเป็นอย่างดี พื้นที่โครงการขยายผลโครงการหลวงคลองลานก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้นำไปทดลองใช้กับพืชไร่โดยเฉพาะมันสำปะหลังกับเกษตรกรไม่กี่รายในระยะแรกๆซึ่งผลที่ได้มีความแตกต่างจากที่เกษตรกรเคยทำมาในอดีตจนปัจจุบันได้ขยายออกไปจนกลายเป็นกลุ่มผู้ใช้ปุ๋ยน้ำหมักไส้เดือนดิน
เกษตรกรที่อยู่ในอำเภอคลองลานเนี่ยค่ะส่วนส่วนใหญ่เขาจะปลูกมันสำปะหลัง ก็เลยแนะนำให้เกษตรกรนำน้ำหมัก มูลไส้เดือนดินนะคะ ไปใช้กับมันสำปะหลัง ปรากฏว่าผลที่ได้คือสามารถเพิ่มผลผลิตให้กับมันสำปะหลัง ใบเขียวลำต้นแข็งแรง ชาวบ้านก็เลยนำไปบอกต่อ แล้วก็ ตอนนี้ก็ใช้กันเป็นจำนวนมาก จึงเกิดการรวมกลุ่ม เพื่อนำไส้เดือนไปเลี้ยงเอง อนาคตข้างหน้าก็จะนำน้ำหมักไส้มูลไส้เดือนดิน ไปจำหน่ายแก่ท้องถิ่นอื่น เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนของตนเองด้วยค่ะ
ตอนที่ได้ใช้ปุ๋ยไส้เดือนนี่เราไม่ได้เอามาแค่ฉีดเฉยๆเราชุบรากชุบท่อนก่อนนะ ชุบท่อน ไว้คืนนึง แล้วชุบวางวางไว้คืนรุ่งเช้าเราก็เอามาเสียบแล้วเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี เราไถแล้วไม่ได้รองพื้นแล้วก็มาเสียบเสียบแล้วมันได้สักประมาณสิบ สิบห้าวันอะ เราก็จะ ฉีดทางใบ ฉีดทางใบด้วยพ่นดินด้วยพอได้เดือนนึงเราก็ฉีดอีกครั้งนึง แล้วนี้ก็ต่อไปก็คือเดือนละครั้งแล้วก็นี่เราก็จะหยุด ต่างกันเยอะ จากการที่ว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยมันจะได้ประมาณ สองถึงสาม ตันเต็มที่ แต่ถ้าเราใช้ไส้เดือนตกถ้าใช้ เต็มที่ที่เรามีเวลาฉีดนะเราจะได้ตกถึงไร่ละเจ็ดตัน มันก็ต่างกันสูงเราก็ลงทุนน้อย ถ้าเราใช้เคมีเราก็ลงทุนเยอะ แล้วคราวนี้รายได้มันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะครั้งแรกเนาะครั้งแรกได้เข้ากับโครงการหลวงโครงการหลวงได้แนะนำว่าเออไส้เดือนดินเนี่ยมันจะทำให้เป็นปุ๋ยพอเป็นปุ๋ยปุ๊บก็เลยได้เข้ามาฝึกกับเขา พอมาฝึกกับเขาแล้วทีนี้ก็เลยได้เขาให้มาทดลองเลี้ยงที่บ้านพอเราเอามาเลี้ยงแล้วได้ประมาณครึ่งเดือนเขาก็จะเริ่มให้ฉี่ไส้เดือนผักทุกอย่างอะค่ะแต่เราต้องให้มันสับสับให้เละถ้าเราเลี้ยงคอนโดอะค่ะแต่ถ้าเลี้ยงอย่างในโครงการเราก็จะไม่ต้องสับให้เละมากเราก็คือจะวางวางไว้แล้วเขาก็จะขึ้นมากินตอนกลางคืนอากาศชื้นๆคือเราเราจะพรมน้ำแต่หนึ่งอาทิตย์เราจะต้องให้เปลือกไข่คือเพิ่มจุลินทรีย์ให้เขาอะค่ะเปลือกไข่บดให้ละเอียด อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เปลือกไข่สำหรับเพิ่ม เพิ่มไอ้ไอ้ตัวเนี้ยค่ะแคลเซียมอะไรให้เขาเนี่ยค่ะ แล้วทีนี้พอเราเอามาใช้แล้ว พอเรามาใช้แล้วเนี่ยผลประโยชน์มันจะได้ดีเยอะทางโครงการหลวง คือพวกหนูได้คุกคีกับโครงการหลวงมาสองปีกว่า พวกหนูได้ทดลองกันมาคือจนได้ผลนะคะ ก็เลยเริ่มบอกชาวบ้านทีนี้ก็เลยจะทำเรื่องขอ ขอทางโครงการหลวงว่าให้เข้ามาสนับสนุนเต็มเต็มที่หน่อยเพราะชาวบ้านแถวนี้ยากจนนะคะ คือมีที่น้อย ที่น้อยแล้วทีนี้ถ้าเราทำไม่ได้ผลผลิตที่ดีเราก็ไม่พอจะอยู่จะใช้จะกินเนี่ยค่ะ ก็เลยจะได้พอดีได้จากโครงการหลวงเข้ามาช่วยจากฉีดไส้เดือนตัวเนี้ย ก็เลยทำให้ ลดต้นทุน พอลดต้นทุนแล้วเราก็ไม่ได้ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีไปซื้อยาฆ่าแมลงมาฉีด
ท่านผู้ชมคงได้ทราบถึงประสิทธิภาพของปุ๋ยที่ได้จากการย่อยสลายขยะอินทรีย์โดยไส้เดือนดินแล้วว่ามีประโยชน์มากมายมหาศาล เรามาทำความเข้าใจถึงกระบวนการเลี้ยงไส้เดือนกันว่าทำอย่างไร อันดับแรกเราต้องมารู้จักกับไส้เดือนมีด้วยกันถึงสี่สายพันธุ์ คือ หนึ่ง สายพันธุ์ไอชิเนียฟูทิดา สอง ลัมบริคัสรูเบลัส สาม ยูริดัสยูจินีแอ และสายพันธุ์ที่สี่คือฟีเรตพีกัวนาหรือที่บ้านเราเรียกว่าขี้ตาแร่ เป็นไส้เดือนดินสีแดงที่พบในทวีปเอเชียรวมทั้งประเทศไทย สอง เตรียมวัสดุที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น เช่น ถังน้ำ บ่อซีเมนต์ กล่องพลาสติก หรือจะทำเป็นบ่อปูนสี่เหลี่ยมที่มีความกว้างไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไป ส่วนความยาวขึ้นอยู่กับสถานที่และงบประมาณ และที่สำคัญจะต้องทำรูระบายน้ำฉี่ของไส้เดือน สาม นำดินละเอียดสองส่วน ขี้วัวแห้งทุบให้ละเอียดหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากัน และรดน้ำให้ชุ่มในระหว่างการผสมกัน ระหว่างดินกับขี้วัว จนสามารถบีบเป็นก้อนได้ ก็แสดงว่ามีความชื้นที่เหมาะสมกับการเลี้ยงไส้เดือน นำดินไปใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ สี่ นำไส้เดือนที่เตรียมไว้ลงปล่อยในบ่อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร ควรปล่อยไส้เดือน หนึ่ง กิโลกรัม และนำเศษพืชที่สับให้เป็นชิ้นเล็กๆ ลงไปในบ่อเพื่อเป็นอาหารไส้เดือน ห้า ผู้เลี้ยงควรนำฉี่ไส้เดือนดิน เทราดลงในบ่อหรืออุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยง เพื่อเป็นการปรับสภาพของไส้เดือนได้เร็วขึ้น ลักษณะนิสัยของไส้เดือนชอบอยู่ในที่มืดจึงจะขึ้นมากินอาหาร ดังนั้นเกษตรกรควรหาวัสดุมาบังแสงหรือปิดปากบ่อเอาไว้ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ผู้เลี้ยงต้องพึงระวังคือ ไส้เดือนชอบที่จะหนีออกจากบ่อเลี้ยง เพื่อเป็นการป้องกันควรใช้น้ำยาล้างจานทาบริเวณใต้ขอบบ่อด้านในลงไปเล็กน้อย หากไส้เดือนขึ้นมาถึงระดับที่มีการทาน้ำยาล้างจานเอาไว้ ไส้เดือนก็จะกลับลงไปในบ่อเพื่อทำหน้าที่ของไส้เดือน แต่ที่สำคัญสามารถช่วยเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้เกษตรกร ตลอดจนลดขยะอินทรีย์ลงได้ ปีหนึ่งหนึ่งไม่ใช่น้อย และยังสามารถช่วยลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับโลกใบนี้ได้อีกด้วย